อันนี้คือ
ฟักหอมพันธุ์สีนวลเน้นต้องปลูกพันธุ์สีนวลเท่านั้นจะหอม เอาไปต้มไปแกงจะหอม
นี่ อ๋ออยู่นี่มี
ฟักทั่วๆไปมัน ไม่หอม
ครับ
ถ้าไปซื้อจะต้องบอกว่าพันธุ์สีนวล
หอมแน่นอน
จะหอมแน่นอน
ขายดีด้วย
ไม่ปลอม
สุดยอดเลยครับเนี่ยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มาที่สวนแล้วก็มาที่จำหน่ายด้วยนี่สุดยอดเลยครับนี่ครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรา
มีมันแก้วหรือมันเทศ
นี่ คือผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับพี่ชื่อแนะนำตัวเอง
ครับ ผมสมพรพายงามครับและก้านคุณก้านกล่อง
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านพอดีผ่านมาเห็นการขายสินค้าเกษตร เป็นไงพี่ทำธุรกิจเรื่องการขายเกษตรกรรมของเราเป็นไง
ก็ได้เรื่อยๆครับ ก่อนผมก็ไม่
แต่ก่อนเป็นคนที่ไหน
ก่อนเป็นคนจังหวัดระยอง อำเภอแกลงเขาชะเมา ทำสวนทำอาชีพหลายอย่างผ่านการก่อสร้างก็เคยเลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรก็เคย
นี่ ก็ขาย
แล้ว
งานเกษตรทั้งหมดเลยเกี่ยวข้อง อันนี้ก็ผลิตเอง
ผลิตเอง ขายเอง
ขายเองขายย่อยขายปลีก
แล้วก็มีของชำถุง เช่นต้นหอมขึ้นช่าย
นี่คือขายเอง อ๋อ
มะเขือมะละกอผักหวาน แล้วก็ยังมีหัวละพานางรัก
แมงลัก
มะละกอ
นี่
ตำส้มมะละกอฮอลแลนด์
อ๋อ ขายทำผลิตเองก็ปลูกขึ้นมา
ผลิตเองทั้งหมดครับ
อ๋อเป็นแนวเกษตร
มีผักชีต้นหอม ผักหวาน และกะหล่ำ
กะหล่ำก็มีเดี๋ยวเราจะลงไปดูแปลงข้างล่าง
ครับ กะหล่ำในแปลงกำลังห่อ
อยู่ ตรงนี้จะอยู่ที่วาริชภูมิ
ข้างอบต.วาริชภูมิ
วาริชภูมิ ข้างอบต.
บ้านดงสีชมพู
วาริชภูมิ ครับ ก็ใครที่สนใจก็แวะมา ซื้อได้ แล้วตัวฟักเหรอครับฟักเป็นไงบ้างไปดูฟักหน่อยฟักเป็นไงการขายเป็นไงเรา
ฟักก็มีพ่อค้ามาเอาเป็นตันๆครับ
เป็น อ๋อรับเป็นตันก็มาซื้อหาซื้อได้
มารับเป็นตัน ขายทั้งส่งและปลีก
อ๋อเราเวลาเราขายส่งเราขายส่งไงครับราคาที่เราขาย
ขายส่งก็ส่งในราคา ที่พูดคุยกับพ่อค้าที่มารับ
ครับ
เรามีพอมีกำไรนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยแล้วครับ
อ๋อ นี่มีแตงโมด้วยอ่างนี้ก็เป็นแตงโม อันนี้ก็รับมา
มีแตงโมมีเขียวปีมีคะน้า
มีปลูกเอง
ปลูกเองครับมีเผือกมีมะเขือ
โอ้ฟักสวยๆครับเนี่ยครับฟักเขาเรียกฟักพันธุ์อะไรนะ
ฟักหอมพันธุ์สีนวล
โอ้ฟักหอมพันธุ์สีนวล
ถ้าไปซื้อต้องบอกว่าพันธุ์สีนวล
ใช่ไหมครับเป็นไง
ไม่งั้นจะไม่ได้ฟักหอม
เหรอ มันจะ
ไปต้มไปแกงจะไม่หอม แต่ฟักอันนี้พ่อค้าซื้อไปแล้วติดใจ
ใช่ไหมครับอ๋อเนี่ยมันจะแกงมันอร่อยปกติเราก็ขึ้นอยู่กับพ่อค้ามาเราซื้อจำนวนมากเราก็ลดราคา
ครับ
อันนี้ก็เป็นสินค้าที่เป็น น่าซื้อครับคนที่ปลูกฟักได้เยอะขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาใครที่สนใจอยากได้ฟัก
26 ตันครับ4 ไร่
ใช่ไหม เราปลูก
ผลิต26ตัน
26 ตัน
ครับ
ต่อไร่
4ไร่
อ๋อ
26ตัน
4 ไร่26 ตันโอ้แสดงว่าโดยปกติถ้าเขาขายนี่ตันเท่าไหร่ที่
พ่อค้าที่รับกันอยู่ตอนแรกๆก็
ถ้าปกติตันละ
2 บาท
อ๋อเขาแค่นั้นเหรอ
แต่ผมจะรับแพงกว่า ผมจะรับ แพงกว่าที่พ่อค้ารับไว้
ก็คือปลูกอยู่บนที่อื่นแล้วประมาณ4 ไร่ใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็เอาลงมาขายตรงนี้ตรงที่ข้างๆกับ
ครับ
อบต.วริชภูมิครับใครที่สนใจเนี่ยครับทักมาเดี๋ยวผมจะให้เบอร์พี่เขาไว้แต่วันนี้เนี่ยครับนู่นฝั่งด้านในพี่เขาปลูกผักไว้ด้วยเนี่ยเป็นแนวเกษตรเลยแล้วพี่ก็มีโครงการดีๆนะครับปลูกผักทางฝั่งนู้นแล้วก็เอามาขายตรงนี้ นะครับก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการค้าการปลูกผักนะครับ มีแนวคิดยังไงที่เราจะปลูก
ผมมีแนวคิดว่าจะจัดตั้งเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจกลุ่มอาชีพ
อยากตั้ง
ผลิตเองแปรรูปเองแล้วก็ขายเอง
ครับ
แล้ว
อ๋อ
แนวคิดก็จะทำเป็นเกษตรปลอดสาร
ครับ
ก็เลยหันมาทำลงถุงเพราะว่าเขาเอาไปตั้งไว้ที่บ้านเนี่ย
ครับ
มันจะไร้สารเคมี
อ่า
แล้วก็กินได้โดยปลอดภัย
ใช่ไหม ก็จะประมาณนี้ก็คนกินก็ปลอดภัยคนขายก็สบายใจด้วย นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการปลูกเนี่ยด้านล่างมีอะไรบ้างด้านล่างฝั่งนู้น
ก็มีกระหล่ำมีกวางตุ้ง
อ๋อ
มีคะน้ามี เขียวปี
ครับ
มีมะเขือ
มีข้าวโพดไหม
ข้าวโพดของเจ้าของเพื่อนติดกันเพราะ
อ๋อ
จะแบ่งกันทำเป็นล็อกๆๆๆไป
ครับ ก็เอาที่
แล้วแต่คนถนัดว่าจะ
เราปลูกอยู่ข้างล่างนู้นเราก็เอาขึ้นมาขายตรงนี้
ครับ เหมือนกันทั้งสองร้านเลยครับ
อ๋อนี่เป็นเพื่อนครับ
ก็ปรึกษากันแล้วก็เห็นดีด้วยกันแล้วก็เลยทำร่วมกันทำ
ก็ฝั่งนู้น มาขายดีมากเลยเป็นสินค้าเกษตรเป็นไงรายได้ดีไหม
ก็พออยู่ได้ครับ
เห็น พออยู่ได้ เออ
โควิดกลับมาเนี่ย
มาทำช่วงยุคโควิดปีที่แล้วนี่
ใช่ไหมครับ เออเออ
เพราะว่าตลาดเขาปิดไม่ให้ไปขาย
อืม อืม
โรงพยาบาลก็ปิดที่ไปขายของก็เลยื
อืมอ ม
มีแนวคิดว่าเอามาขายหน้าสวนของเรา
อ่าเออเข้าท่าเข้าท่า
ปลูกแล้วก็เอามาขายหน้าสวน
นี่ก็พออยู่ได้เนาะ
ครับ
เราทำเกษตรผสมผสานกัน
ก็พยายามชักชวนชาวบ้านมาร่วมกันสร้างเป็นตลาดชุมชน
อ่าอืมอืมเป็นตลาดชุมชน
ก็
เออ
ความฝันก็เริ่มเป็นจริงขึ้นมาแล้วเริ่มมี3 ล้าน4 ล้าน 5 ล้านขึ้นมาแล้ว
เออกับเกษตร
มะเขือแล้วก็เอามาเพาะแล้วก็แบ่งปัน
ใช่ไหมโอ้ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างการปลูกผักโอเค อันนี้คืออะไรนะ
ตัวนี้จะไปทำใส่ชำถุงแล้วก็ เอามาผสมกับแกลบดำนี่ครับ
อ๋อมันจะดีใช่ไหมครับ
ตัวนี้มันจะไปปรับสภาพดินให้เป็นกลาง
อ๋อ
ใช้แทนปูนขาวปูน
มีอะไรบ้างอ่ะถ้าเราจะเป็นตัวชำถุงเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างมี
ไดนาไมต์ นี่ครับ แกลบดำ
อันนี้คือแกบดำ กับ
ตัวนี้จะไปปลูกลงแปลงก็ต้องใช้รองพื้น
อ่า
เพื่อไปปรับสภาพดินให้เป็นกลาง
ครับ
ดินเป็นกรดเป็นด่าง
อ๋อ
พืชก็จะ
สวยใช่ไหม
นำ ปุ๋ยกินปุ๋ยได้ดีขึ้น
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม อ๋อตัวนี้จะเป็นตัว
แมลงก็จะไม่ค่อยรบกวนเราทำปลอดสารเราต้องใช้ตัวนี้เป็นหลักครับ
อืม อื ม
โดยใช้หญ้ามั่งอะไรมั่งมาเผาให้เป็นขี้เถ้า
ก็คือ ครับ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  อืมเป็นเผาแล้วฝั่งนู้นไปดูเราไปชมผักเดินไปชมอ่ะ
ครับ อันนี้ก็ปลูกสลัดไว้
อันนี้ปลูกไปแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ปลูกเตรียมร่องไว้
อืมอืมอืม
ก็มีผักสลัด
ครับ ก็ปลูกสลัด ผักด้านล่างก็ เราก็ปลูกไว้เพื่อที่จะ ปลูกไว้ต่อไปอันนี้ก็มีเป็นผัก
อัน นี้ผักกวางตุ้งดอก
กวางตุ้งดอกตัวเนี้ย
เห็นว่าไม่งามเพราะเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับเน้นปลอดสารเคมี
อ่าอ่าอ่า เน้นปลอดสารเคมีครับผม เดินผ่านไปเลยเนาะ
แล้วก็มีมะเขือปลูกแซมในร่องผักด้วยครับ
<laughs> อ่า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 
อันนี้เราทำผสมผสานปลูกทุกอย่าง
อ่า
มีเผือก
ครับอ๋อมีเผือกด้วย
กำลังคิดจะขยายทำแปรรูปเผือก
อืม อืม
ผักเขียวปี
อันนี้ก็เขียวปีเขียวปีนี่พวกปกติเขาไปทำอะไรกินนะ
เอาไปดองครับเอาไปดองเค้กดองเปรี้ยว
อ๋อ ไปดำดองไปดองอืม อันนี้ก็จะเป็นดองดองเขียวปี อ๋อ ฝั่งนู้นก็ ที่ปลูก อันนี้ก็จะเป็นพวกคะน้าพวกอะไรไป
คะน้ากะหล่ำ
พื้นที่ที่เราปลูกนี่คือเราเช่าใช่ไหม
ครับผม
ดินเป็นไงครับดินแถวๆนี้
ดินเป็นดินทรายล้วน
แล้วมีปัญหาไหมถ้าเป็นดินทราย
ก็ จะปัญหาไม่ค่อยงามต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่
อ๋อ
ตรงนี้ผมจะปลูกแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์เอง
ครับครับครับ
อันนี้กวางตุ้งดอกผมจะเว้นไว้พอเก็บผลผลิตไปแล้วมันก็จะแตกแขนงออกมาเป็นเมล็ดพันธุ์
อันนี้ เราก็ได้เมล็ดพันธุ์ด้วย
ครับเราก็จะลดต้นทุนไป
โอ้ทำเกษตรครับก็ประมาณนี้แหละ
มันจะไม่ค่อยสวยแต่ว่า
ใช่ไหม
เรา ใช้วิธีการว่า
เราไม่
ควรจะเก็บเมล็ดเอง
อันนี้ก็คือคะน้า
อันนี้ก็กะหล่ำปีครับ
อ๋อกะหล่ำปี
แล้วเราจะปลูกเผือกไว้ข้างร่อง
อ๋อกะหล่ำปี ปลูกเผือกไว้
ปลูกมะเขือ เรียกว่าเกษตรผสมผสาน
มะเขือ ก็คือมีกะหล่ำปีตรงกลางแล้วก็มีเผือกตรงข้างๆแล้วก็มีพริกมี
มีมะเขือ
มะเขือ กะหล่ำปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อันนี้ เดือนฝ่าๆแล้ว
อ๋อเดือนกว่าก็ตัวกำลังได้ผลเนาะกำลังห่อเนาะ
อันนี้ผมยังไม่เคยฉีดยาเลยครับ
ไม่ฉีดดีแล้วครับไม่ฉีด ก็ปกติเราถ้าเกิดคนรับประทานมันก็จะสบายใจ คนซื้อก็สบายใจคนทานก็กิน
จะเห็นว่ามีมะเขืออยู่ในร่องผักด้วย
มีมะเขือด้วย
ก็จะปลูกเป็นแถว
ครับครับ
ล้อม พร้อมทั้งเผือก มันจะอยู่ด้วยกันได้
นี่คือแนวทาง ของวิถีเกษตรที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แสดงว่าพี่นี่มีความรู้เรื่องพวกการทำเกษตรเยอะมากเลยปรึกษาหารือได้
ครับอย่างว่าเราปลูกถั่วเราจะทำไงให้ฝักใหญ่
อ่า
ใส่ปุ๋ยสูตรอะไร จะไม่พองช้าน้ำหนักดี
อ่า
ก็มีสูตร
อืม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 ปรึกษาได้พูดง่ายๆอ๋อมีผักชีด้วย
ปุ๋ยใส่อยู่ แล้วมีผักชี ปลูกผักชีต้นหอม
ฟัง อืม ครับ เออเข้าท่าเข้าท่าอันนี้ก็เป็นแนวทาง
ถั่วนี้หมดอายุไปแล้ว
อ่าอ่า
ก็ยังเก็บไปผัดกินได้อยู่
เอออันนี้ก็ยังเก็บได้หมดอายุแล้วแต่ว่าก็ยังเก็บได้ อืม
คือเราไม่ได้ฉีดยาเลย
ครับไม่เน้นไม่นี่เลยใช่ไหม
ครับ แล้วชาวบ้านก็ชอบมาซื้อเอาไปกิน
อืม แสดงว่าแถวๆนี้ก็จะเป็นย่านในเรื่องของการทำเกษตร
ครับ
ก็
แปลงนี้ทั้งแปลงเลยครับ
เราก็ปลูกไปหมดเลยหมายถึงว่าเกษตรตรงนี้เนี่ยคือเกษตรไร้สารพิษไม่มีสารพิษเลย ก็แวะมาซื้อ
จอมเพาะผมจะเน้นแต่คนอื่นก็ยังข้าวโพดเนี่ยเขาก็ฉีดบ้าง
อืม อ่า บ้างก็มีบ้างถ้าไม่ฉีดก็ไม่ไหวใช่ไหม
อย่ามาเพราะหนอนกระทู้มันระบาด
หนอน อ๋อมันชอบไงมันต้นอ่อนเยอะไงแต่ต้องฉีดแต่เขาฉีดก็จะฉีดช่วงต้นต้น
ชอบ ผมจะใช้พวกไอ้ น้ำส้มฟันไม้ผมลองเอาไว้เผาถ่านเองอะไรเองผมก็ลองเอาไว้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็แบ่งพวกไปมั่งอะไรมั่ง
อ๋อเป็นแนวทางที่เป็นการป้องกันเนาะป้องกันแมลงปกติมันแมลงปัญหาอยู่แล้วเรื่องการทำเกษตร
ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำหมักไปดู
อ่าอ่าอ่า
น้ำส้มฟันไม้
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับอยู่ตรงนี้เรามี
โอ้ โอเคไปเราขึ้นไปดูข้างบนนี่คือแนวทางการสร้าง ผลผลิตจากการเกษตรของพี่นะครับพี่อยู่ที่ตรงนี้ที่ปลูกก็อยู่ตรงข้ามกับอบตวาริชภูมิใครที่สนใจก็
ก็มีต้นหอมหอมแบ่ง
แวะมา สุดยอดเลย
ปลูกหอมไว้กำลัง
ครับผม อันนี้ก็ปลูกหอมไปด้วย มาอยู่สกลนานยัง
ก็เข้า5 ปีนี้แล้วครับ
มาแนะนำก็อยู่โน่นอยู่ระยองนี่ก็มีความรู้เรื่องการทำเกษตร
ครับไปผ่านการอบรมมาไปดูงานโครงการหลวงต่างๆไปดู พื้นที่จริงมาอะไรมา ก็มาเอากล้วยมาจากพันธุ์มาจากระยอง
ครับอ๋อฝั่งนั้น
หวีหนึ่งผมขายได้ถึงหวีละ50 บาท
ใช่ไหมเป็นกล้วยพันธุ์อะไร
กล้วยน้ำว้าพันธุ์เอามาจากระยองเครือจะยาวลูกใหญ่
อ๋อ ก็จะยาวใช่ไหม
วิธีการปลูกก็อย่าให้มีหน่อเยอะต้นหนึ่งอย่าให้มีหน่อเกินสามหน่อ
อ๋อก็จะได้ผลผลิตได้ดี
สองหน่อ ครับเนี่ยมี
อืม
ผักชีมีอะไรกำล
อืมั
งเริ่มทำจะทำไปชุดโซนนู้นเพราะว่าแมลงมันเริ่มเยอะ
ครับครับ อืม
แมลงมันเริ่มเยอะก็ต้อง ตอนนี้ผมพัก
อืม
ไม่ค่อยนี่แมลงมันลงมาใบนี่หมด
ครับครับครับ
เพราะเราไม่ได้ฉีดยา
ดีแล้วดีแล้วสุดยอดฝั่งนู้นก็จะเป็นในย่านของที่เราทำขายข้างถนน
ครับ
ก็รายได้ก็พออยู่ได้
อยู่ได้ดีทีเดียวเลยแหละ
พอเขาอยากได้กระหล่ำเราก็วิ่งลงมาเด็ดได้เลย
ครับมาตัดเดี๋ยวนี้ในนั้นเอาไป
เออสดๆเลย
ขายเลย อย่างเช้าๆนี่ผมก็มาเก็บผักเอาไปกำมาไปวางขายชาวบ้านก็จะมาซื้อ
ครับ อืม ครับครับครับ
ถึง คนกินจาก
อ๋อ
คนปลูกถึงคนกินเลยเราก็ขายไม่แพงเพราะ
เออ
เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
ครับครับครับ
มันก็ คุ้มต้นทุนถ้าเป็นยาฆ่าแมลงมันแพงมาก
อืม
ขวดหนึ่ง300 กว่าบาท
ครับ
ใช้ไม่กี่ทีเลยหมด
อ่าเราเน้นแบบนี้ดีกว่า
มันก็จะมีมันแกวพันธุ์สีม่วงพันธุ์
อืม
สีแครอทพันธุ์ขาวสีขาวครีมออกครีมครีม
อ่าเยี่ยมยอดเลย
เป็นมันยี่สายพันธุ์ญี่ปุ่น
ครับ
อันนี้มันเลยเวลาแล้ว
ครับ แต่ก็พอปลูกได้
มันก็ปลูกอยู่ตรงนู้นก็ยังขุดไม่หมด
อ๋อที่อยู่ข้างบนที่เราเอามาขายก็มาจากแปลงตรงนี้
ก
อืม็
ไปปลูกอยู่บนภูก็มี
อ๋ออยู่บนภูก็มี
ที่ของคุณลุงแกเคยให้ไปทำ
อ๋อ อืม เดี๋ยวเราไปดู
มันเทศตัวนี้จะ
อ่า
มันต้องใส่ปุ๋ย
ใช่ไหมครับอืม
เพราะมันเป็นพืชอายุสั้น
ครับ
จะลงหัวดี
ครับ
ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยจะไม่ค่อยหัวไม่ค่อยโต
อืมต้องเน้นใส่ปุ๋ยปกติมันเทศเขาใส่ปุ๋ยสูตรไหน
ก็จะเป็นปุ๋ยฝุ่นก็ได้หรือปุ๋ยสูตร15ก็ได้แต่ยูเรียอย่าใส่
อ๋อ
เพราะมันจะไปไม่มีหัว
ครับครับครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเรื่อง
มันจะงามอย่างเดียวถ้ายูเรียใส่ยูเรียจะไม่มีหัว
อ่า โอเค ครับ น้ำส้มควันไม้ที่เอามาป้องกันแมลง นะทำเราซื้อมาหรือว่าเราผลิตเอง
ผลิตเองครับ
เหรอ เป็น
เนี่ยอันนี้สับปะรดนี่ผมเอามาจากระยองนี่อันนี้เริ่มออกลูกแล้วเอามาเลี้ยงไว้
อ่า อ๋ออันนี้เป็น
หน่อเนี่ย
นี่
เริ่มเป็นจุกเป็นหน่อเป็นลูกแล้วครับ
อ๋อลองเอามาลองทดลองปลูกในภาคอีสาน
ครับ
มะรดสับปะรดเขาเรียกพันธุ์อะไร
อุ้ยหลุด ต้องใส่ปุ๋ยกอละ1 ช้อน
อันนี้
มันถึงจะงาม
เป็นสับปะรดพันธุ์อะไร
พันโรงงานที่เขาปลูกโรงงานส่งโรงงานนี่แหละ
อ๋อส่งโรงงานเราก็เลยได้มา
ถ้า เพราะทางระยองผมบ้านพี่น้องผมเขาทำสับปะรด
ลองปลูกดู ครับ
ก็เลยเอามา
ทดลอง
ทดลองปลูก
เป็นไงรู้สึก
เพราะสับปะรดราคาจะสูงมากทางนี้
ว่าจะได้ผลดีไหม
ก็มันยังไม่ได้ทำจริงจังครับเพราะปลูกไว้เพื่อเอาพันธุ์
เอาพันธุ์ก่อนอ๋อ
เริ่มจะขยายพันธุ์
มันจะแตกหน่อใช่ไหมถ้าเป็นพันธุ์มันจะแตกหน่อออกมาเวลาเราขยายพันธุ์
ครับ เดี๋ยวพอหักลูกแล้วมันก็จะแตกหน่อออกมาแล้วก็จะเอาไปปลูก
อ๋อปลูกไปเรื่อยๆ
ผมก็จะปลูกฝรั่งชำฝรั่งมะละกอ
ครับ
หลายๆอย่าง พันธุ์นมลูกใหญ่
นี่
ลูกเท่าไม้นี่เลยนี่
อ๋อ พันธุ์นมเราก็ปลูกไว้แล้วขยายพันธุ์ได้ง่าย ด้านบนนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเพาะพันธุ์
อันนี้ ต้นนี้ส้มเขียวหวานก็เอามาทดลองปลูกไว้
ครับ
เพื่อจะเอาพันธุ์มัน
แสดงว่าแหล่งน้ำก็คือดูดจากบ่อตรงนี้
นี่ครับ นี่ปั๊มจากแหล่งน้ำเนี่ย
อันนี้ อ๋อเราก็เอามาปั๊มขึ้นมาจากแหล่งน้ำ
มีน้ำพร้อม
อันนี้เป็นห้วยของสวนสาธารณะ เราก็ดูดขึ้นมาใช้จ่าย
ครับ
บริหารในที่เกษตรเรา ถ้าไม่มีน้ำก็ไปไม่รอดเนาะถ้าพูดถึง
ผมไประยองผมก็จะไปเอากะเพรา
ครับ
ระยองมาเพราะกะเพราทางนี้จะไม่ค่อยหอม
ใช่ไหมครับ
เพราะกะเพราทางนู้นก็จะใช้ผัด กะเพรากันโดยอาชีพ
อันนี้ก็กำลังปลูก นี่คือแนวทางการทำเกษตรที่สมบูรณ์แบบนะครับว่า
เราก็จะชำพืชที่ นั่นไว้เอาเมล็ดเองอะไรเองเก็บเมล็ดเองไปเพาะต่อ
ขายถูกด้วยนะที่นี่นะ
มา
อย่าง
ขายแล้วก็แถมพร้อม
มะละกอพวกนี้เราก็เพาะเองใช่ไหม
เพาะเองครับ
แล้วก็เอาขึ้นไปขายข้างบน
อันนี้มะละกอพันธุ์ดำเนินเอามาจากระยองไปเก็บที่ต้นเองอะไรเอง
แล้วก็มาเพาะเองอีก
มาเพาะเอง
<laughs> ครับท่าครับท่า
อันนี้ก็เป็น ไอ้ไผ่กวนอิมพันธุ์สีทอง
ครับ
เอาไปสำหรับคนที่จะ ไป ทำกระทงขายได้ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจตัวหนึ่งที่
ใช่ไหม
น่าสนใจมาก
สุดยอดสุดยอด
ขายกิโลละ35 บาทแต่เป็นใบเป็นอะไรหน้าลอยกระทงก็จะไปพับกระทง
ใช่ไหมครับ เราก็เพาะพันธุ์ไว้
ครับเพราะ มีครูได้มาขอซื้อไป 5-6 ต้นแต่ผมขายไม่ขายให้หมดเพราะ
<laughs>
หายาก
หายากเนาะ แล้วก็ดำเนินสะดวกมาเพาะเองเอาเมล็ดพันธุ์มาเอง
ไปเก็บที่ต้นเองเลย เอามานั่งเพาะเอง
เออเข้าท่าเข้าท่า
ก็จะมี เขาเรียกกระทกลกยักษ์หรือแฟชั่นฟรุต อันนี้พันธุ์ดำเนินพันธุ์แขกดำ จะแยกไว้ต่างหากกัน
คนที่ปลูกมะละกอได้ต้นเยอะใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเป็นเกษตรกรตัวยงได้ละ <laughs> จากเมล็ดพันธุ์นะ <laughs> อ๋อนี่เป็นน้ำส้มควันไม้ที่ผลิตเองผลิตยังไงเวลาขั้นตอน
ครับ เราเผาถ่านเราก็จะเอาทำท่อแล้วก็ลอง
อ๋อ
ก็ไอน้ำไว้
เออมันก็จะออกมาอย่างนี้เลย
ครับจะเป็นเหือออกมา
แล้วก็เอามาผสมกับน้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนที่เราไปรด ผัก เราผสมน้ำ
หนึ่งถังโยกก็1ช้อนแกงครับ
เออแค่นั้นเอง
ครับ
อ๋อนี่คือแนวทางพี่ที่พี่ทำ
ฉีดอย่าฉีดบ่อยมากเกินจะใบมันจะแข็งกรอบ
ใช่ไหม
เห็นดีฉีดใหญ่เลยก็ไม่ได้ต้องรู้วิธีการ
อ่า
ฉีดด้วย
ใช่ไหม
ถ้าฉีดโอ้เห็นดีฉีดใหญ่เลย
เออ
ก็จะเป็นผลเสียกับพืช
ใช่ไหมก็ไม่ได้เนาะแต่เราก็ทำตัวนี้ พอ
อันนี้ก็จะเพาะ ทุเรียนเพาะ มังคุดอะไรต่ออะไร ขนุนพันทองประเสริฐ
ครับ อ๋อทุเรียนนี่ก็มีความรู้ในเรื่องการปลูกทุเรียนเพราะว่า
ครับเคยทำทุเรียนมาก่อนทำขนุนทำทุเรียนมาก่อน
อืม
อันนี้ก็เพาะทับทิมไว้กิน
ครับครับครับ
เมล็ดแล้วก็เอาเพาะไว้
เออสุดยอดสุดยอด
แล้วก็มี
อันนี้ฝรั่ง
ฝรั่งไร้เม็ด
อืมนี่หมดเลย
ไปตอนเองจากต้นมาชำไว้
<laughs>
มีมะนาว
อืมเข้าท่าเข้าท่า สุดยอดเลยอืม
อันนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพที่หมักไปเอง
อืมหมักใส่เอง อืม เป็นปุ๋ยที่หมักไว้เองเพื่อที่เราจะทำ เอาไป ฉีดอืม มาเป็นปุ๋ยชีวภาพอืม
เอาหอยเชอรี่เอา
อืม
ไส้เดือนอะไรต่ออะไรเอาผลไม้มาหมักใส่
ครับครับครับ อืม
นี่ครับ
อืมอืม นี่คือมาหมักแล้วก็เวลาเราไปรดอะทำไง
ก็ ลิตรหนึ่งต่อน้ำ100 ลิตร
อ๋อก็ฉีดรดเลย
ครับ
เวลาเราฉีดรดนี่มันขึ้นอยู่กับต้นไม้ไหม อย่างผักเงี้ย
ผักนี่ถ้า
ก่อนปลูก
ถังโยกหนึ่งคือถังโยกหนึ่งต้องไม่เกิน1ช้อนแกง
แค่นั้นรดตอนไหนเวลารดตอนมัน
ก็ฉีดตอนเย็นตอนเช้า
หมายถึงว่าผักพืชผักเราที่ขึ้นมา
ก็จะใส่ถังโยกเอาไปฉีดพ่น
ไม่ผักที่ขึ้นมาประมาณกี่สัปดาห์ถึงสามารถ
อ๋อ
รดได้
ขึ้นมาพอเป็นสองใบสามใบแล้วก็เอาไปฉีดพ่นได้เลย
อ๋อรดได้ไม่มีผลอะไร
ครับ
อืม โอเคสุดยอดได้ความรู้สาระดีๆมากมายเลยครับกับคุณพี่
อันนี้มะนาวนี่ผมขายให้ร้านเกษตรไปต้นละ70 บาท
อืม
มีลูกเต็มต้นเลยแต่ที่นี่มันไม่มีละ
อื ม
เข้ามา
หมายถึงว่าแบ่งมาชำขาย
ชำ แบ่งเพื่อนมาชำ
อ๋อใช่ไหม
มะเขือก็เหมือนกัน
ก็มาขายข้างบน
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางในการสร้างรายได้นะครับเป็น ไอเดียดีๆแล้วก็เป็นผลผลิตที่เราทำมาแล้วก็แบ่งมาให้เพื่อนบ้านขาย สุดยอดเลยครับเนี่ยครับเป็นแนวทาง อ่ะพี่ฝากให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ทำเกษตรทั่วประเทศไทย สำหรับที่เราทำอยู่ตอนนี้หรือว่าแนะนำคนในเรื่องของการทำเกษตร
ครับ ครับ เราทำเกษตรเราก็ควรจะทำให้ มันปลอดสารจะปลอดภัยกับผู้บริโภคแล้วก็ตัวเราด้วย
ครับ
การที่เราทำลงถุงเนี่ย
อืม
เขาซื้อไปเขาไปตั้งไว้ ถ้าเขากลัวเราฉีดเขากลัวเราฉีดยาฆ่าแมลงเขา เอาไปกินเนี่ยเขาไปตั้งไว้สัก 2-3 วันจน คิดแน่ใจว่าหมด ฤทธิ์ยาฆ่าแมลงก็ค่อยกินก็จะปลอดภัย
อืม
นี่คือแนวคิดที่จะทำให้ปลอดสาร
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่ง เข้ากับยุคโควิดพอดีเลย
อ่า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 ครับยอด
ซื้อต้นหอมผักชีเอาไปตั้งไว้ที่บ้าน
ครับ อืม
ก็ขายก็จะมีลูกค้าแวะเวียนมาตลอด
อืม
ทั้งวัน
ก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
สุดยอดเลยสุดยอด เออเหมือนกันเลย
มีมันแกวมีแตงโมเหมือนกันเราอยู่ด้วยกันเราก็
เยี่ยมยอดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออขายดี
พึ่งพาอาศัยกัน เราพึ่งพาอาศัยกันช่วยเหลือกันขายเหมือนกันเราก็จะไม่ทะเลาะกัน
อืมอืม อืม <laughs> สุดยอดสุดยอดขายกล้วยขายอะไรด้วย
มีกล้วยมีแตงโมมีมันแกวเหมือนกันเลยครับ
อ่า อืม
แล้วก็ มีผักมีของชำถุงเหมือนกัน
อื มเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนี่ครับ เป็น
ตลาดสามัคคี
ตลาดสามัคคี
ก็เรียกว่าตลาดตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อ กลุ่มเกษตรรวมใจ
ครับ เออครับ
สร้างสินค้าและแปรรูปจะแนวโน้มข้างหน้าจะทำเป็นแปรรูปด้วย
อืม ครับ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 เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
คือในไอเดียในความคิดนะ
ครับครับ ครับ เออนี่
มีผักหวาน
เออ อันนี้ก็ เหรอ
กิโลละ 1,500
ฟักเนี่ย ฟักเนี่ยนะ
ฟักหอมพัน้สีนวล
โอ ใช่ไหมมีอ๋อกิโลนึงอ่ะ1,500
ครับ ครับผม
โอ้ไปพันกิโลนึงเราปลูกได้เยอะไหม
เยอะครับ
กี่ตันประมาณ
โอ้นี่เขาปลูกกระป๋องหนึ่ง
ก็ได้4-5 ตัน
4 ไร่ก็ได้26 ตันนะ
เออโอ้โห อันนี้ก็มีใครสนใจก็ทักมา
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมพี่
มีครับ
เบอร์อะไร
แต่ไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์แล้ว
เออไม่เป็นไรก็เบอร์โทรเดี๋ยว
ค่ะ081
081
159
159
4569
4569ติดต่อพี่
สมพรพายงามหรือก้านกอง
สมพรพายงาม ยอดเลยครับ ปลูกฟักได้สุดยอดเลยใครสนใจก็ฟักนี่ก็มาโทรมา
แม้กระทั่งพันธุ์มะเขือเดี๋ยว <laughs> โปรโมทพันธุ์มะเขือ
อ๋อพันธุ์มะเขือก็มี เอาอ๋อมันยกมาอย่างนั้นเลย เอาวางตรงนี้ก็ได้
ครับ
นี่
พันธุ์มะเขือ
ครับ
พันธุ์หยดน้ำ
นี่
ซื้อพันธุ์มากระป๋องละ400 บาท เพาะเองครับ
เพาะเองเลย
สนใจมาซื้อเป็นแผงไปก็ได้
แผงนึงเท่าไหร่ดิ
ก็มีอยู่150หลุม
หมายถึงเขาขายเท่าไหร่
ก็
100
100 เดียวครับ
แผงละ100โอ้แผงละ100มี150หลุม
ครับผม
ตกไม่ถึงบาทเลย <laughs> เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนี่ครับทำมันเองเลย
แล้วก็ ปลูกไว้เก็บเมล็ดพันธุ์เองด้วยครับ
เนี่ยลูกใหญ่ๆโชว์เลย
เอาไว้โชว์ลูกค้าว่านี่
อ๋อมันเป็นพันธุ์ลูกแบบนั้นเลย
ครับผม
อ๋อไปดูหน่อยไปดูหน่อย อ๋อหมายถึงว่าต้นที่เราเพาะไว้นั่นคือลูกมันเป็นประมาณนี้เลย
ครับผม นี่ครับเริ่มแก่เริ่มเป็น
อ๋อ
แก่แล้ว
นี่ ลูกใหญ่ถ้าลูกเล็กมันก็จะกรอบพอดีเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์อีกนะนี่
มีวิธีการใส่ปุ๋ยให้หวานและกรอบอีกต่างหาก
เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ
พันหยดน้ำครับ
หยดน้ำนี่ครับ คุณสมบัติของพันธุ์หยดน้ำนี่มันเป็นยังไง
คือเป็นที่ตลาดนิยมของตลาดครับ
ตลาดมีความต้องการ
จะหวานและกรอบ ลูกสวย
อ๋อ ใช่ไหมครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด ขอบคุณมากคุณพี่สมพรพายงาม
ครับขอบคุณครับ
เกษตรกรตัวยงเลยครับเนี่ยครับมีความรู้เรื่องการทำเกษตรใครที่สนใจก็เนี่ยครับมาที่ ข้างอบต.วาริชภูมิจังหวัดอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับพี่เขาทำเกษตรแบบยั่งยืนแล้วก็ขายจากผลผลิตที่ของตัวเองที่ทำไว้แล้วก็เอามาให้เป็นแนวทางความรู้ดีๆจากพี่สมพร ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งพี่สมพรขอบคุณมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอดครับนี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ทำเกษตรแบบยั่งยืนสุดยอดเลยครับ เป็นแนวทางไอเดียดีๆ
ประจวบเหมาะกับช่วงโควิดพอดีเลย มีไอเดียแล้วรัฐบาลก็มีนโยบายให้หน่วยราชการ ทำปลูกผักกินเองอะไรเองก็มาสั่ง
สุดยอด
หน่วยงานราชการบางทีก็มาสั่ง ให้เพาะให้
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด